อ่า วันนี้นะครับตูนจะขวาตายซ้ายสลบหรือเปล่านะ
ดูสิครับเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเก่งอย่างเดียวนะยังมีมารยาทด้วยตีพลาดขอโทษฝั่งตรงข้ามอีก
ใช่ครับใช่ครับนี่นะฮะ
มารยาทงามจริงๆครับพี่ตูนเรา
ครับผม นะครับตอนนี้นะครับท่านกำลังชมนะครับคุณตูนนะฮะนี่ด็อกเตอร์สตาร์ของเรานะครับเจอกับมาโกสนักกีฬาระดับโลกนะครับนี่เผื่อท่านที่เพิ่งมานะฮะตอนนี้เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ เดี๋ยวในช่วงการแข่งขันอาจจะกรี๊ดไม่ได้ขอกรี๊ดตอนนี้ก่อนเลย โอ้ยเอาเลย เอาแล้วมาโค้ชเริ่มงงแล้ว โอ้โห ลงครับลง อ๋อลงมาไม่ลงนะครับผมอะไรก็ลงไปหมดนะฮะตอนนี้นะครับไทยแลนด์นะครับไทยแลนด์นะคุณตูน โอ้โห มาโค้ชให้นะครับเขาระดับโลกนะฮะเขาให้มาแต่ละลูกนี่มีน้ำหนักนั้นเลยนะครับ ดูลูกเสิร์ฟนะครับ ครับ
โอ้
เอาแล้วครับ เออเชียร์หน่อยครับ เอ้ย ไอ้เราเก่งครับเอาแย่ โอ้ยนะครับแหมสกัดเองแล้วเลยนะฮะโอ้
โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันอะไรกัน
แหม โอ้โหมาโค้ชเริ่มงงแล้วอะไรทำไมมันเสียงดังอย่างนี้
เฮ้ยเอาฟังไม่ออกไม่เป็นไรเราเต็มที่
ครับ โอ้โหครับไม่เป็นไรครับเสิร์ฟใหม่ได้อีกลูกนะฮะอ๋อไม่ได้นะครับเกมแรกครับเต็มที่นะครับ โอ้เชียร์เต็มที่นะครับอุ้ยเอาแล้วครับอุ้ยมาโค้ช
ดูท่วงท่าแล้วเนี่ย
ได้ครับโอ้โหมาโค้ช
หาตัวจับยากจริงครับ
ใช่ครับมาโค้ชตั้งใจตีเต็มที่เลยนะฮะ เอาครับ
นี่
โอ้โห ผู้เล่นวิทยุบังคับครับช่วยเอา มาก่อกวนมาโค้ชหน่อยครับเอาเครื่องบินมาก่อกวนเขาหน่อยฮะ เอาละครับเราไม่ค่อยช่วยนักกีฬาเราเลยนะฮะตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์นะครับบินอยู่ครับเอาลงมาอีกนิดนึงฮะมาก่อกวนมาโค้ชนิดนึงนะฮะ
เอา
โอ้โหนิดนึงนะครับนิดนึง นี่ตอนนี้ก็คะแนนโอ้โหเขาระดับโลกจริงๆเลยนะฮะนี่
แหมปกติพี่ตูน bodyslam เนี่ยก็แบบว่าร้องเพลงเพื่อเราอย่างนี้ไง
ใช่ครับเอาครับเอาแล้วงานเข้ามาโค้ชโอ้โห
เวลาซ้อมให้ของเขา เป็นไง
พลาดพลาดนิดเดียวตูนไม่เป็นไรตูนโอ้โหเอาใหม่นะครับพี่ตูนครับ
สู้ๆครับพี่
ครับ นี่นะครับ มาโค้ชเสิร์ฟอีกแล้วครับ topspin โอ้โหลูกนี้นะครับเฮลิคอปเตอร์พัดลมมามาใกล้นิดนึงนะฮะเลยพลาดนะฮะ
ยอม
มาโค้ชเสิร์ฟอีกแล้วครับ โอ้โหเอาละ
ตบเลย
มาโค้ชงานเข้า
ไปเลย
แฟนๆขอเชียร์หน่อย อย่าอยู่เลยแก เฮ้ย บอกแล้วแต้มหนึ่งเหมือนจะชนะเลยโอ้ย เอาละครับ อีกขออีกนะฮะ มาโค้ชบอกอะไรเอ้าเฮ้ยอะไรอะไรรอเราไม่ได้ เอาแล้วตบอีก เชียร์มวยเลยฮะ ตูนอย่ายอมตูน ไอ้นี่ โอ้โหอยากจะร้องเพลงขอบฟ้าแล้วเลย
พี่หัวใจผมเกือบหยุดเต้นแล้วครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันจะระทึกอะไรขนาดนี้
โอ้ยมันจริงๆนะฮะเอาแล้วมาโค้ชนะครับเริ่มใส่หัวแล้วบอกอะไรอะไร
โอ้
โอ้
โ
โหในเกมแรกตามกติกาตบมือให้หน่อยในเกมแรกนะครับ
ย หัวปรบมือหน่อยครับ
ออกมาโค้ชตอนนี้ครับนำไปในเกมแรกนะฮะ